รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยก นำเสนอในหัวข้อเรื่อง 5 ความสุขเรียบง่าย ที่ไม่ต้องใช้เงินทองมาก ไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้า แต่มีความสุข ท่านผู้ฟังครับ ก็เชื่อว่าหลายๆท่านนั้น ก็คงจะเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า เงินทองนี้มันก็เป็นของนอกกาย แต่ทว่ามันก็อาจจะสายเกินไปครับ ถ้าเราไม่รู้จักวิธีการเก็บ เมื่อเก็บเงินไม่อยู่ เงินเดือนออกมาทีไร ต้นเดือนก็อาจจะได้กินอาหารญี่ปุ่นที่ร้าน แต่ทว่าปลายเดือนก็อาจจะต้องกินอาหารญี่ปุ่นที่เป็นเส้นในห่อที่บ้าน และก็ต้องเจอปัญหาที่ว่า ทุกทีเงินเดือนออกทำไมถึงเป็นเงินครึ่งเดือน เก็บไม่อยู่ ส่วนเงินในอนาคตที่มาในรูปแบบของบัตรพลาสติกก็ใช้จนเต็มวงเงิน แล้วอย่างนี้เมื่อเราแก่ตัวไปจะมีเงินใช้ยามแก่หรือเปล่า ทำอย่างไรดี หลายท่านที่เก็บเงินไม่อยู่ ก็เพราะความต้องการในการใช้เงินสูง หรือบางทีมันก็อาจจะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆ ก็อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาล ค่าซ่อมแซมรถ หรือบ้าน ตลอดถึงค่าเทอมและค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆ แต่ทว่าในบางครั้งนั้น มันก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่มันไม่ค่อยจะจำเป็นจริงๆครับ ก็อย่างเช่นการซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่นำมาทดแทนเครื่องเก่าที่มันก็ยังใช้งานได้อยู่ แต่เพียงแค่มันก็อาจจะตกรุ่นไปบ้าง หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่จริงๆแล้วมันก็ยังสามารถรอเวลาได้ ก็จึงอยากจะให้ได้พิจารณาถึง 5 ข้อดังต่อไปนี้ดูครับ ก็เผื่อว่าเราก็อาจจะมีเงินเก็บขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็ได้ครับ ในข้อที่หนึ่งก็คือการให้คนอื่นบังคับ ถ้าเกิดว่าเราบังคับตนเองไม่ได้จริงๆ มันก็คงจำเป็นจะต้องพึ่งคนอื่นแล้วล่ะครับ ก็ถ้าหากว่าไม่ว่าเราจะทำอย่างไร มันก็ยังคงเก็บเงินไม่อยู่ ทั้งที่ก็ได้ลองมาหลายวิธีแล้ว ก็อยากที่จะให้ได้ลองวิธีการนี้ดูครับ ก็ฝากเงินแบบฝากประจำทุกเดือน โดยการเพิ่มวินัยให้ตัวเอง จะต้องเอาเงินไปฝากธนาคาร หรือการทำประกันชีวิตรายปี ในแบบที่เราจะต้องจ่ายทุกปีเมื่อครบกำหนด ยิ่งเป็นพวกประกันชีวิต10 ปีขึ้นไป เอามาหักภาษีได้อีก ก็จะยิ่งมีเงินเก็บเพิ่มเติมขึ้นอีกครับ การที่เราให้คนอื่นบังคับแบบนี้ มันก็จะยิ่งทำให้เรามีวินัยในการเก็บเงินที่มากยิ่งขึ้น มีเก็บมากขึ้น ก็จะยิ่งมีความมั่นคงมากขึ้นครับ แต่ทว่าเพียงแค่เงินเก็บอย่างเดียวนี้ มันก็คงจะไม่พอครับ เราก็จำเป็นจะต้องรู้จักวิธีการบริหารเงินเก็บให้งอกเงยขึ้นด้วย ก็จะต้องให้มีดอก ให้มีผลคูณทวี ให้มีความมั่นคงครับ แต่ทว่าหากว่าเราเอาเงินไปเก็บไว้ในบ้านเฉยๆ มันก็ไม่มีทางที่จะได้ผลประโยชน์หรอกครับ ถ้าว่าบางทีปลวกมันก็อาจจะมาแทะอีก มันก็คงจะหมดกัน คราวนี้ก็ลองฝากธนาคารหรือลงทุนแบบง่ายๆ เพื่อให้มีเงินเพิ่มขึ้น แล้วก็เอาผลประโยชน์มาจับจ่ายใช้สอย มันก็จะมีแต่ได้กับได้ครับ ข้อที่สองพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ก่อนที่เราจะได้ซื้อของใหม่นั้น ก็อยากที่จะขอให้เราได้ลองคิดให้รอบคอบก่อนครับ ว่ามันมีความจำเป็นจริงๆหรือเปล่า จะต้องซื้อจริงๆหรือ ของสิ่งนั้นมันชำรุดเสียหายแล้วจริงๆ ใช้งานไม่ได้แล้วจริงๆหรือ หรือทว่าแท้จริงแล้วก็เป็นเพียงเพราะเพื่อนยุ เครื่องมันเก่าอยากจะทันสมัย หรือเพราะมันมีโปรโมชั่นลดราคา ก็ถ้าเราคิดได้ว่ามันจำเป็นจริงๆ หรือมันไม่จำเป็น เราก็จึงค่อยตัดสินใจซื้อครับ หรือก็อาจจะรอ อาจจะชั่งใจไปสักพักหนึ่ง มันก็อาจจะทำให้เรามีเงินเก็บขึ้นมาได้นิดหน่อยก็ได้ครับ ข้อที่สามไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นที่สุด การที่เรากลัวว่าจะตกรุ่น ถ้าได้ซื้อของชิ้นนี้ กลัวที่จะอายเพื่อน ถ้าซื้อรุ่นต่ำ ถ้าซื้อรุ่นใหม่ที่มันดีที่สุด ก็น่าจะอยู่ได้นาน ความคิดแบบนี้มันก็อาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปครับ ก็ถ้าเรากลัวว่าจะตกรุ่นแล้วแล้วก็ สินค้าที่เราซื้อในวันนี้ ปีหน้ามันก็จะออกรุ่นใหม่มาอีกครับ แล้วเครื่องเก่าของเรามันก็จะตกรุ่น กลัวที่จะอายเพื่อน แต่ทว่าในบางครั้ง ของใช้มันก็ไม่ใช่จำเป็นเสมอไปครับ ที่จะต้องเอามาโชว์ จริงๆแล้วมันก็แทบที่จะพูดได้เลยครับ ว่าสิ่งของต่างๆในชีวิตของเรานั้น มันก็มีเอาไว้โชว์มากกว่ามีเอาไว้ใช้ ก็จึงอยากที่จะขอให้ได้ลองเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ซื้อเท่าที่มันจำเป็นจริงๆ ก็เพราะว่าความจำเป็นของคนเรามันก็มีไม่เท่ากันครับ และเงินในกระเป๋ามันก็ไม่เท่ากัน เราก็อาจจะต้องซื้อรุ่นที่สูงที่สุดเพราะเราต้องใช้งานมันแบบนั้น แต่ถ้าหากว่าเราไม่จำเป็นก็ให้ซื้อรุ่นที่ต่ำลงมาหน่อยมันก็จะประหยัดเงินได้อยู่เหมือนกันครับ ข้อที่ 4 เอาเงินไว้ไกลตัว และการที่เราเอาเงินไว้อยู่ใกล้ๆตัวของเรานั้น มันก็จะเป็นเหตุที่ทำให้เราหยิบเอามาใช้ได้ง่ายครับ มันก็จึงหมดไปเร็ว ก็อยากที่จะขอให้เราได้ลองทำการเอาเงินไปไว้ไกลๆก็อย่างเช่น การฝากธนาคารแบบที่ไม่มีบัตร ATM จะต้องไปเบิกที่สาขาเพียงอย่างเดียว จะเบิกเงินส่วนนั้นมาใช้ก็จะทำให้ยิ่งยากไปอีกแต่ก็จะต้องแบ่งออกมาเป็นส่วนๆไปนะครับ ก็อย่างเช่นเงินที่ใช้ประจำวันหรือเงินฉุกเฉินที่เราจำเป็นจะต้องนำมาใช้อย่างง่าย ส่วนเงินเก็บก็ควรจะเอาไปไว้ไกลๆยิ่งเบิกยากมันก็จะยิ่งเป็นการดีครับ และถ้ายิ่งเป็นบัตรเครดิตแล้วล่ะก็หัดที่จะลืมเอาติดตัวไปบ้างมันก็เป็นการดีเหมือนกันครับ เราก็จะได้ไม่มารูดเล่นจนมันไม่เหลือวงเงินนั่นเองครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ไม่ไปแหล่งที่อันตราย โดยเฉพาะหนุ่มๆสาวๆที่ชอบเดินเล่นดูของที่ตัวเองชอบอยู่เสมอๆมันก็จึงทำให้เกิดความอยากได้ครับ และก็จะหาเหตุผลให้กับของเก่าที่มีอยู่ ก็อย่างเช่นการเดินดูโทรศัพท์มือถือบ่อยๆก็เพราะว่าชอบความแปลกใหม่ของยี่ห้อต่างๆ ทว่าพอกลับมาบ้านก็กลับกลายเป็นว่า โทรศัพท์ที่เรามีอยู่ดีๆมันก็เกิดช้าขึ้นมาบ้างเกิดอาการค้างขึ้นมาบ้างทั้งๆที่มันก็ไม่เคยเป็นมาก่อน เปิดก็ช้าปิดก็ช้าไม่มีฟังก์ชันที่เหมือนเครื่องที่เพิ่งสัมผัสมาตอนเย็น ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ยังใช้งานได้โดยปกติเสมอมา ก็เลยกลายเป็นข้ออ้างกลายเป็นเหตุผลในที่สุด และก็ทำให้เราคิดไปว่าก็ควรที่จะเปลี่ยนเพราะไม่ตอบโจทย์แล้ว ซึ่งมันก็เป็นอันตรายต่อเงินในกระเป๋าอย่างยิ่งครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่งที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง3วิธีการใช้จ่ายอย่างประหยัด ไม่จำเป็นต้องอวดรวยก็สามารถอยู่ได้อย่างพอเพียง ท่านผู้ฟังครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนที่เขามีเงินเดือนเท่ากัน หรือคนที่มีมากกว่า เขามีแบบแผนการเงินอย่างไร จึงสามารถใช้ได้แบบไม่ขัดสนเลย หรือเพราะเขามีการจัดการกับเงินของเขาได้ดีหรือเปล่า แล้วถ้าถามว่าเราจะทำยังไงดีล่ะ ให้การใช้จ่ายเงินของเราดีขึ้นเหมือนกับเขา ก็มีให้ได้พิจารณากัน3วิธีการดังนี้ครับ 1. ก็คือการซื้อของที่เน้นคุณภาพ ก็เพราะว่าหลายๆคนนั้นก็อาจจะติดนิสัยที่ชอบซื้อของที่ดูราคาเป็นหลัก แต่ต่อจากนี้ไป เราก็ควรที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองดูครับ ก็เพราะนอกจากจะดูที่ราคา เราก็ควรจะดูที่คุณภาพด้วย ฉะนั้นการที่เราจะซื้อของแล้วได้ของที่มีคุณภาพ มันก็ย่อมจะดีกว่าครับ เพราะมันก็ย่อมที่จะส่งผลในระยะยาวกับตัวเราเอง ในบางครั้งของที่มีคุณภาพ แต่ราคาเพิ่มขึ้นอีกนิด มันก็อาจจะคุ้มค่ากว่าก็ได้ครับ เราก็ไม่ควรมองที่ราคาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เราควรที่จะดูคุณภาพด้วยครับ อีกทั้งยังต้องรู้จักการจำกัดการใช้เงินของตัวเราเองในแต่ละวันด้วยนะครับ ก็อย่างการที่เรากำหนดว่าในวันนี้เราจะใช้เงินสัก300ซื้อของไม่เกินนี้ และก็จะต้องมีวินัยด้วยครับ ก็เมื่อหมดแล้วก็ควรที่จะหยุด ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะช่วยให้เราไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายบานปลาย และก็ยังจะมีเงินเหลือ ทั้งยังทำให้ไม่ขาดวินัยในการใช้เงินอีกด้วยครับ 2. งดค่าใช้จ่ายที่มันเกินจริง ก็เพราะว่าเงินส่วนใหญ่ที่เราบอกกันว่าเก็บไม่ค่อยจะได้ ใช้หมดไปตลอด และอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ไม่ค่อยจะมีเงินเหลือ ก็คือการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย เกินกว่าที่เรามี ก็อย่างตั้งงบไว้ไม่เกิน 3,000 แต่ก็ใช้บานปลายไป 5,000 ไม่ว่าจะเป็นขนม กระเป๋า เสื้อผ้า รองเท้าที่ได้ซื้อมา เหตุผลก็อาจจะเพียงแค่เพราะชอบเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไร แล้วเรื่องแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถจะจัดการได้โดยตัวของเราเองครับ เพียงแค่เราจะต้องมีวินัยในตัวเองอยู่เสมอ คิดไตร่ตรองให้ดี แรกๆมันก็อาจจะทำได้ยาก แต่พอเมื่อเราทำจนติดเป็นนิสัยแล้ว ก็จะทำให้เราชิน ต่อไปมันก็จะไม่ยาก ทีนี้ก็จะส่งผลดี ทำให้เรามีเงินเหลือใช้ ก็เพราะที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นเหล่านี้แหละครับ มันก็เป็นรายจ่ายที่มีความฟุ่มเฟือย ก็ถ้าเราลดไปได้ ก็จะมีเงินเก็บเยอะเลยล่ะครับ บางครั้งเราเพียงแค่ลองเปลี่ยนทัศนคติ และก็ลงมือทำมันให้ได้ เท่านั้นสิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นแล้วครับ วิธีที่3ซึ่งก็เป็นวิธีการสุดท้าย ก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายก็เพื่อตัวของเราเองด้วยครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้นั้นก็คือพื้นฐานในการออมสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ก็คือเริ่มต้นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนี่แหละครับ จากนั้นมันก็จะไม่ยากเลยก็ให้เราลองได้ใส่รายการที่ได้ใช้ในบัญชีรายรับรายจ่ายของเราในแต่ละวันก็จะได้รู้ว่าอันไหนที่เราจ่ายไปเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่บ้างจากนั้นก็ให้เรามาคำนวณดูครับว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนมันควรที่จะเป็นไปในทิศทางไหนและที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นเหล่านี้แหละครับที่มันดีต่อเราที่จะทำให้เราได้รู้จักประมาณตนไม่ใช้จ่ายเกินตัวการใช้จ่ายอย่างประหยัดนั้นก็เป็นหลักประกันความสมบูรณ์พูนสุขของผู้ที่ประหยัดเองครับ ตลอดไปจนถึงครอบครัวและคนรอบข้างก็ช่วยป้องกันความขาดแคลนในวันข้างหน้า การประหยัดดังกล่าวนี้ก็จะมีผลดีไม่เฉพาะแก่ผู้ที่ประหยัดเท่านั้นครับแต่ก็ยังมีส่วนที่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองอีกด้วยครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่องระวังอย่าให้ตัวเราเองนั้นหลอกเราได้ ท่านผู้ฟังครับ ในบางครั้งเราก็อยากที่จะให้มีใครสักคนเข้าใจกันบ้างก็ไม่มีใครที่จะเข้าใจเราเลย ไม่มีใครที่จะรู้เลยว่าเรารู้สึกอย่างไรอยู่ในเวลานี้ทุกข์ใจเหนื่อย ท้อมากแค่ไหน สารพัดความรู้สึกที่จะโหยหาความรักความเข้าใจ ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาหามันหรอกครับ เพราะมันก็ไม่ได้มีให้ตามที่เราต้องการไปตลอดหรอกนะครับเพราะขนาดตัวของเราเองในหลายครั้งเราก็ยังไม่เข้าใจตัวเราเองเลยครับ เดี๋ยวก็หมดพลังเดี๋ยวก็มีพลังหงุดหงิดสักพักก็ยิ้มได้ ก็ด้วยเหตุผลนี้แหละครับก็จึงไม่ต้องไปให้ใครมาเข้าใจเรา พยายามที่จะเข้าใจตัวเองให้ได้ก็พอแล้วครับ ก็อย่าได้ไปคาดหวังหรือไปหวังพึ่งใครให้มากเลยครับ ทุกคนเขาก็มีเรื่องราวมีปัญหาของตัวเองอยู่แล้ว บางครั้งกับบางคนเราก็ไม่อาจรู้ได้หรอกครับ บางทีก็อาจจะเยอะกว่าเราด้วยซ้ำ ก็อย่าไปขอให้ใครคนอื่นมาเข้าใจ ก็เพราะว่ามันหายากครับ ไม่ต้องหาให้มันเหนื่อย เอาเวลามาทำความเข้าใจตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือการรู้จักตัวเอง รู้ว่าเราเป็นใคร รู้ว่ากำลังทำอะไร รู้ว่าทำเพื่ออะไร อย่าได้หลอกตัวเองครับ เราก็อาจจะสร้างภาพสวมหน้ากากเพื่อที่จะหลอกคนอื่นได้สารพัด แต่เราก็ไม่สามารถที่จะหลอกตัวเองได้อย่างสนิทใจจริงๆหรอกครับ ยิ่งความรู้สึกทางใจด้วยแล้ว มันก็ไม่ได้เลยครับ เข้าใจตัวเอง อยู่กับความเป็นจริงด้วยตัวของเราเอง ถ้าเราทำได้ มันก็คือความสุขครับ ก็ถ้าเราเข้าใจตัวเองได้จริงๆ ก็จะสามารถดูแลตัวเองได้ ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นครับ ก็ถ้าเข้าใจตัวเองได้ ก็ไม่มีอ้างว้าง ไม่มีเหงาแน่นอนครับ อยู่กับตัวเองให้มาก มองตัวเองให้เยอะ ก็จะมีประโยชน์มากกว่าเอาเวลาไปสนใจความรู้สึกของคนอื่น เรื่องของคนอื่น การที่เราอยากให้คนอื่นเข้าใจ มันก็ไม่มีค่ามากเท่ากับเราเข้าใจตัวเอง และเข้าใจคนอื่นหรอกครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ